ระบบสังหารเทพ ตอนที่ หกสิบสี่ ความรู้สึก นี่พวกเจ้าทำอะไรกัน เสียงของสวีอันฉีดังขึ้น ยอดหญิงงามราวกับได้สติอีกครั้ง เฉียวเฟิงน้อยบุรุษหนุ่มของเราก็เช่นกัน ร่างกายคล้ายกลับสู่สภาวะปกติโดยเร็ว ยอดหญิงงามผลักร่างกายไอ้เด็กหนุ่มผู้เหิมเกริมเบาๆ เฉียวเฟิงก้าวถอยหลังออกไปช้าๆ สายตาของมันยังจ้องมองใบหน้าของยอดหญิงงามอยู่เลย พอเห็นนางใบหน้าแดงก่ำ ตัวมันเองก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี หากแต่ในใจกลับมีความสุขนักที่ได้เห็นใบหน้าเขินอายเช่นนี้ของนาง ตอนนี้แม้ไร้คำพูด แต่ความรู้สึกในหัวใจชัดเจนนัก ข้าทำอะไรลงไป แม้พูดกับตัวเองแบบนี้ แต่ใบหน้าก็ไม่อาจจะกลบรอยยิ้มคล้ายบุรุษเจ้าชู้ได้ สวีอี้เฟยนางเห็นสายตาเจ้าเล่ห์ของเด็กหนุ่ม นางก็ยิ่งเขินอายหนักขึ้นไปอีก ไม่นานนักพี่หญิงของนางสวีอันฉีก็เดินมาถึงด้านหลังของนาง พวกเจ้าสองคนสนิทกันได้เร็วยิ่งนัก เมื่อกี้ข้าใช้วิชาตัวเบาบินมามองไกลๆ เหมือนเห็นเจ้ากับเด็กหนุ่มใบหน้าแนบชิดกันมาก จนคล้ายพวกเจ้าทั้งสองจุมพิตกันเลยนะ สงสัยข้าจะตาลายนะ ฮ่าฮ่า สวีอันฉีพูดไปก็ขำไป โดยนางไม่ได้นึกสงสัยอะไรเลยแม้แต่น้อย นางคิดเพียงแต่ว่าคงเป็นมุมภาพทับซ้อนธรรมดา เพราะนางเร่งรีบบินมา ไม่แปลกที่เห็นภาพในมุมไม่สมจริง จะเป็นไปได้อย่างไรที่น้องหญิงแสนล้ำค่า จะทำตัวไม่เหมาะสม ประกบฝีปากแนบกับบุรุษ คิดอย่างไรก็เป็นไปไม่ได้ เพราะเป็นเช่นนั้นนางจึงคิด นางต้องตาฝาดไปแน่ๆ จบคำพูดพี่หญิงสวีอันฉี ใบหน้าของยอดหญิงงามก็แดงก่ำ ก่อนจ้องมองไปที่เด็กหนุ่ม ในความรู้สึกหนึ่งของยอดหญิงงามตอนนี้ นางอายและโกรธ หากแต่ในอีกมุมหนึ่งของความรู้สึก นางก็สุขใจและเหมือนได้รับการตอบรับจากความรู้สึกโหยหาที่ขาดหายไปในจิตใจห้วงลึกของนางเช่นกัน นางไม่รู้ว่าทำไมและต้องทำอย่างไรกับสถานการณ์เช่นนี้ดี ทำให้ตอนนี้ยอดหญิงงามนางทำได้แต่ดีดตัวออกไป ก่อนโบยบินขึ้นฟ้าอย่างรวดเร็ว โดยที่สายตาของนางยังคงจ้องมองเด็กหนุ่มรูปไม่งามอย่างไม่วางสายตา เพราะตอนนี้นางทั้งเขินและอายเกินกว่าจะพูดสิ่งใดต่อเด็กหนุ่ม และยิ่งอายต่อคำพูดของพี่หญิง ผู้เป็นดั่งพี่สาวแท้ๆของนาง สวีอันฉีถึงกับงงงันในการกระทำของอี้เฟย นี่นางเพิ่งจะมาถึง เหตุใดน้องหญิงจึงบินหนีนางไปเสียล่ะ นี่มันอะไรกัน สวีอันฉีนางสับสนไปหมดแล้ว ก่อนมองไปที่เด็กน้อย และถามด้วยใบหน้างงงวย ไม่เข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นี่น้องหญิงของข้าสอนเจ้าเสร็จแล้วหรือ เหตุใดจึงรวดเร็วเช่นนี้ ไอ้หนุ่มน้อย นางสอนอะไรเจ้าบ้างหรือในวันนี้ เฉียวเฟิงมองหน้าสวีอันฉีก่อนตอบด้วยรอยยิ้ม เรื่องหัวใจและความรู้สึก สวีอันฉีพยักหน้าคล้ายเข้าใจ อืมอืมอืมแบบนี้นี่เอง เริ่มต้นสอนสิ่งที่เหนือกว่าเคล็ดวิชาให้เจ้าฟังก่อน เจ้าจะได้เข้าใจถึงหลักการ สัมผัสถึงภายใน เป็นวิธีที่ดีจริงๆ ใช่แล้ววรยุทธ์ที่ดี ต้องเริ่มต้นเรียนรู้ที่หัวใจและความรู้สึก จากนั้นจึงค่อยๆบ่มเพาะฐานพลัง และฝึกเคล็ดวิชากระบวนท่า จากนั้นก็พลิกแพลงไร้ที่สิ้นสุด อี้เฟยนะอี้เฟย เจ้ายังยอดเยี่ยมเหมือนเดิม แต่เจ้าล่ะ เจ้าหนุ่มน้อย เข้าใจที่นางสอนหรือไม่ ไม่ใช่ว่าเจ้าโง่ปัญญาทึบหรอกนะ ข้าบอกไว้เลย น้องหญิงของข้าไม่ได้อยู่ๆมาสอนใครง่ายๆนะ นี่คือวาสนาของเจ้าแล้ว เฉียวเฟิงในร่างเด็กหนุ่ม มันจ้องมองสวีอันฉี ก่อนยิ้มกว้างอย่างมีความสุข และพยักหน้ารับ ก็ดีที่เจ้าเข้าใจ เจ้าจงจำไว้ทุกสิ่งที่น้องหญิงข้าสอนเจ้าในวันนี้ให้ดี แม้จะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง แต่นางก็เป็นถึงจอมยุทธขั้นสามเลยนะ สิ่งที่นางสอนย่อมไม่ใช่สิ่งที่คนสามัญเช่นเจ้าจะเข้าใจได้ง่ายๆ เจ้าจงเร่งทบทวน กล่าวจบตรงนี้สวีอันฉีก็เอามือตบไปที่ไหล่ทั้งสองข้างของเฉียวเฟิงเบาๆ ไอ้หนุ่มน้อย เจ้าไม่ต้องเป็นกังวล ข้าจะบอกสิ่งนี้กับนางเอง ว่าเจ้าพอมีหัว ดูท่าจะไม่ได้โง่เท่าไหร่ นางสอนเพียงเล็กน้อยเจ้าก็เข้าใจได้ แต่ระยะเวลาบีบรัดเราจะสอนแต่แก่นแท้ของวิชาที่เข้าใจยากและเป็นนามธรรมอย่างเดียวไม่ได้ตอนนี้ สิ่งสำคัญคือการเพิ่มระดับฐานพลังและกระบวนท่า ข้าจะกลับไปบอกนางให้ปรับการสอนให้เหมาะกับเจ้าเองดีกว่า และบอกนางว่าสิ่งที่นางสอนเจ้าในวันนี้เจ้าเข้าใจหมดแล้ว นางจะได้เร่งสอนเจ้าในส่วนต่อไป เจ้ารู้ไหมศิษย์น้องข้าลึกๆเมตตาเจ้ามากนะ ดังนั้นอย่าได้ทำให้นางผิดหวังล่ะ สวีอันฉีทำมือชูนิ้วโป้ง เป็นเชิงบอกว่าสบายใจได้ไม่ต้องห่วง เรื่องการรับเจ้าเข้าสำนักด้วยการสั่งสอนของข้ากับศิษย์น้อง เจ้าทำได้แน่นอน ก่อนที่นางจะกระโดดขึ้นฟ้าและใช้วิชาตัวเบาบินหายไปอย่างรวดเร็ว เฉียวเฟิงหยิบผ้าพันแผลขึ้นมา และนำมันกลับมาพันร่างกายตัวเองอีกครั้ง จากนั้นก็พูดคุยกับตนเอง คล้ายต้องการบอกใครอีกคนที่จากไป แต่ได้ทิ้งเศษเสี้ยวความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ แม้คนคนนั้นอาจจะไม่ได้ยินหรือได้ฟังก็ตาม สิ่งนี้เป็นการกระทำของท่านสินะ เจ้าหมื่นมาร จิตวิญญาณที่หลงเหลืออยู่ของท่าน ข้าสัมผัสถึงความรู้สึกของท่านได้ชัดเจน นี่ท่านกลั่นแกล้งข้าใช่หรือไม่ ถึงได้ทำแบบนี้ แต่ถึงแบบนั้น เฉียวเฟิงคิดนึกครู่หนึ่งก่อนพูดต่อ ข้าก็ไม่ได้รู้สึกโกรธท่านหรอกนะ เพราะข้าก็ เฉียวเฟิงมองท้องฟ้า ดอกไม้และต้นหญ้า พร้อมสูดหายใจเข้าลึก สัมผัสกลิ่นหอมที่ยังคงเหลืออยู่ของยอดหญิงผู้งามตระการ มันกำลังพยายามจดจำสิ่งที่เกิดขึ้นณที่แห่งนี้ และทุกช่วงเวลาที่เกิดขึ้น และจะไม่มีลืมเลือนตลอดไป นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใคร กดติดตามค่ะ